และใน EP ที่ 3 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายเรื่องของ MOU ผมจะยกตัวอย่าง MOU ระดับประเทศหลายๆ กรณีที่เคยถูกยกเลิกไปในอดีตด้วยเหตุผลต่างๆ ซึ่งเหตุผลส่วนใหญ่ก็จะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หรือการให้ลำดับความสำคัญในการบริหารของแต่ละรัฐบาล หรือด้วยเหตุผลทางสภาพเศรษฐกิจ หรืออาจเกิดจากความขัดแย้งระหว่างคนในประเทศนั้นๆเอง เช่น MOU ระหว่างอินเดียกับศรีลังกา เกี่ยวกับท่าเรือ Eastern Container Terminal เป็นการลงนามใน MOU เพื่อพัฒนาท่าเรือในโคลัมโบ ถูกยกเลิกในปี 2021 หลังจากมีการต่อต้านจากสาธารณะในประเทศศรีลังกา โดยมีการอ้างจากสหภาพกลุ่มแรงงานและกลุ่มการเมืองต่างๆ ว่าการมีส่วนร่วมของต่างชาติในโปรเจกต์นี้ จะส่งผลให้รัฐบาลศรีลังกาไม่สามารถควบคุมทรัพยากรของตัวเองได้ MOU ด้านการทหารระหว่างสหรัฐกับจีน ก็ได้เคยถูกยกเลิกไป ด้วยเหตุผลของความตึงเครียดทางการเมือง และความแตกต่างทางยุทธศาสตร์ ที่สุดท้ายทำให้ MOU เหล่านี้ถูกละเลยและยกเลิกไปในที่สุด MOU ระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์เกี่ยวกับทางรถไฟความเร็วสูง ก็ได้ถูกยกเลิกลงในปี 2021 เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลมาเลเซีย และข้อจำกัดทางการเงิน ยังมี MOU ระหว่างอิตาลีกับจีนในโครงการ Belt and Road ซึ่งอิตาลีได้เคยลงนามเข้าร่วมโครงการในปี 2019 และต่อมาในเดือนธันวาคม 2023 อิตาลีประกาศว่าจะไม่ต่ออายุ MOU การตัดสินใจของอิตาลีมาจากเหตุผลว่าประเทศอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์ตามที่คาดหวังไว้ และยังมีความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับจีน โดยสรุปการยกเลิก MOU เหล่านั้น สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของ MOU โดยเฉพาะบริบททางการเมือง หรือเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจาก MOU เป็นข้อตกลงที่ไม่ผูกมัด ซึ่งสามารถเจรจาใหม่ ซึ่งสามารถเจรจาใหม่ หรือละทิ้งได้ตามสถานการณ์ แม้ว่า MOU จะไม่สามารถบังคับได้ทางกฎหมาย แต่มันคือเครื่องมือที่แสดงถึงความมุ่งมั่น และการให้เกียรติกันและกัน อีกทั้งยังเป็นรากฐานสำหรับการทำสัญญาในอนาคตได้ มันอาจจะบอกถึงความมั่นคง มันอาจจะบอกถึง commitment และเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน ประเด็นที่อ่อนไหวง่าย แต่หากมันขัดต่อกฎหมาย เราคงมีคำตอบแล้วว่า MOU คืออะไร และมันสามารถยกเลิกได้หรือไม่ ผมขอดึงมาจาก EP ที่ 1 เพื่อที่จะสรุปว่าหากเราเปรียบเทียบ MOU เหมือนความรัก แล้วหากคุณรู้ว่าคู่ของคุณมีพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่จริงใจ ไม่รักษาคำมั่น แม้กระทั่งไม่เกรงกลัวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อตนเองสาบาน ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีผลประโยชน์แอบแฝง หรือคุณเริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ คุณยังคงจะเดินหน้าแต่งงานกับเขาหรือไม่ And that's 1 minute with Ram. See you next time.